ประจำหนูที่อยู่กรุงเทพเนี่ยเขาก็ไปเปิดร้านที่เชียงใหม่ไม่ได้มาหาพี่เอ็มมีแต่พี่เอ็มกับช่างประจำนี่แหละ ก็จะไปหามายิขิมมาพักโลกกันอยู่
ไปบวชอะไรไปบวชที่ไหนมา
โอ้ยหนูบวชชี บวชนี่แหละบวชแก้บนนี่เลยสิบห้าวัน
อ๋อ
เขาจ้างหนูบวชเฉยๆหนูก็เลยบวช
เขามีการจ้างบวชความดี
แม่หนูจ้างบวชเฉยๆแกมาจากออสเตรเลียแกก็เลยจ้าง
โกนหัวเลยเหรอ
เมียน
โอ้
เสียดายมาแต่ ผมกำลังสีเงาเหมียกำลังได้เอสซีน้องกัน
ผมสั้นก็ทำได้
เพื่อนเฟซปิดกั้นเนาะ
เพื่อนตรงนี้แหละเยอะ ก็เลยมองไม่เห็นเฟซพี่หรือเปล่า ล่างนาในความหมอครับ จะได้ซื้อๆเนาะ ตัดผมแถมล้างหน้า ผมนางเป็นผมตรงมาก เข้าคิวนะ ฝั่งอยากเปลือก เลยนะ ไปแล้วนะครับไปสระผมก่อน ตรงนี้ใช่ไหม